ทุกๆคนคงจะอยากรู้ว่า 1095 คืออะไร
ได้หวย
อย่ามา พูดความจริง
ได้หวย
แล้วหวยอะไรจะไปหูแดง พูดมา ทำนี้ทำนี้นะ ใบเป็นคนคิดมา เอานี้เป็นคนคิดเหรอ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
อย่างนี้โยนเชียวนะ ไม่
1095 คือ
เน่เป็นคนคิดตัวเลขแต่ไบร์ทเป็นคนคิดร้านอาหาร
อะ อันนู้นคิดตัวเลขเดี๋ยวโน้นคิดตัวเลขนี่คิดร้านอาหาร
เออ
อ่ะแล้วมันแปลว่าอะไร
ก็แค่นั้นแหละ
อะไร ก็แค่นั้นเลย อะไรอะไรอะไรไม่เลข4ตัวไม่มีหวยแกอย่ามามโน
แล้ว
พอ แม่อ่ะ เขารอบ3 PPN ไงเอาปบมือ ได้ เฉยเฉยตรงนี้ แค่นี้ก็แล้วทำไมต้องคิดนานอ่ะ ทำไมตอบไม่ได้ มันร้อนมันเกี่ยวไหมอะบาย หุบเหงือกหุบเหงือกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะ